สวัสดีค่ะพี่ๆและน้องๆทุกคนนะคะ อันนี้เราจะมาเล่น Dandy World กันค่ะ ตอนนี้เรามาชั้นที่ 17 แล้วมาดูกันว่าเราจะไปชั้นที่ 20 ได้ไหมมาดูกัน เอิ่ม อุ้ยตกใจนึกว่าท้าชากระโดดมาหา มันจิงโจ้ ตาฝาดไปนึกว่ากู มันดีกว่า โอ้ไม่ใช่กูแต่ Scav โอ้ my god จะเป็นลม เฮ้ยเหนียวกว่าเดิมอีกอ๋อไอ้มีฟิน อุ้ยชั้นนี้โหดเกิน โหดมากๆเลย Scav นี้คิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่เราไม่ค่อยชอบ เพราะว่า มันยืด แต่ตัวอื่นนี้ได้ ไอ้ Scav นี้ต้องระวังเลยอะ แบบระวังด่วนๆ ฟินก็ได้ เตี้ยเกิน มองไม่เห็น เว้ยบัดนี้มันมี7เครื่องไง มัน7เครื่อง Oh my god แค่6เครื่องก็จะซิไงแกแล้ว7เครื่องไม่รอด ค่อยๆกระดึบดีกว่า แล้วหมุนตรงนี้ดีกว่า ไม่ โอ้ยอย่างน้อยก็ไม่ใช่ Scav อะ Scav โอ้ my god แน่นอน เสียกล่องพยาบาลไป ใครมีวิธีหลบ Scav บ้างก็บอกมาหน่อยนะคะ จะได้ไปทำ จะได้ทำตาม เผื่อได้จริง อุ้ย อุ้ย ซี หมุนตรงนี้ก่อนก็ได้ อันตรายช่วงนี้ ไม่ใช่แกผ่านมาแล้วแอบ เราอีกเป็นอีกคนหนึ่งที่คิดว่าเราไม่ค่อยชอบคูกับ Scav มากเลย ไม่รู้อ่ะ มันรู้สึกว่ามันดูยากกว่าเดิม โอเค เงียบๆนะเงียบๆปิดปากไว้ปิดปากไว้อย่าให้ Scav เห็น ดู โอเค เฮ้ยดีที่ไม่ใช่ Scrap Scrap นี่โอ้หัวใจวายแน่นอน ไป โอ้ย ตัวอะไรนี้ ฟิน ไม่นะฟิน เถอะอยู่เถอะ stamina จะหมดแล้ว เออถามว่ามีป๊อปซี่อันนี้ทำไมไม่ใส่ เอาไว้ทีหลัง จบ ไม่เหมือนเดิม ว้าย โอเค ว้าย มีกี่ตัวอ่ะใช่ไหม โอ้สี่ตัว ฟิน สแคป กุ้งแล้วก็ท้าเช่าไม่ก่อน โอ้ยแล้วสแคปอยู่แถวนี้ด้วยนะประเด็น แต่ดีที่สแคปไม่ได้เลี้ยว ไปแค่ไม่ใช่สแคปแต่เป็นฟินมาแทน โอ้โหทำไมจนตอนฉันเจอกับสแคป กลุ่มนี่พอหลบได้อยู่แต่ไอ้สแคปนี่หลบไม่ได้เลย ตอนนี้มือชาไปหมดแล้ว ตั้งแต่ชั้นที่1มาชั้นที่17มือชามากเลยตอนนี้ โอ้ยช่วยกดไลค์กดแชร์นะก็กดติดตามหน่อยนะคะเผื่อผ่านชั้นนี้ไปได้ คือ แอบ แอบก่อนถ้ากุ้งเลี้ยวมานี่หลบไม่ทันนะหมุนตอนนี้น่าจะบอลอดแน่นอน เอ็นนั่นไหมมาแล้วมาตุมา โอ้ เย้18 18ขอร้อง ขอร้อง18อย่าเพิ่งตายชั้นนี้ หมุนดีกว่ารออะไร ใกล้แล้ว18 18เอ๊ะ เร็วๆอย่า โอ้ย ขอซื้อของนะคะเรื่องปกติของเราอยู่แล้ว วัดเลย เอาซื้อนี้ดีกว่าจะได้ไม่น่าเผื่อหมด เย้ yippee นี่อีกสองช้าขอร้องขอให้ผ่านเถอะ เอาเข้าไป7เครื่องโอ้สวัสดีฝาแฝดเรา สวัสดีเพื่อน บัตเตอร์ไฟ ยันหรือ ไม่เป็นไร อย่าใส่อารมณ์เราต้องใจเย็นไว้ ใจเย็นเข้าไว้ เราคือชิวกาย โอเค เฮ้ยอย่างน้อยก็มีแค่3ตัวไล่ดีกว่า4ตัวไล่ตามวิธีเมื่อกี้อีก วาซีบีดี ใครเห็นเราโอ้3ตัว นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มันจะหมุนขึ้นตรงนั้นค่ะจะดูค่ะ แล้วหมุนไม่ได้ค่ะ หมุนปุ๊บไม่รอดปั๊บปั๊บ โอเค โอ้ย อะไรเห็นนี่หรือว่า โอ้ย ดูเห็น โอ้ my god หยุดเลยหยุดเลย หยุดเลย หยุด ไว้ โอ้ โอ้ stamina เรา อุ้ย เฮ้ยทุกคน ใจเย็นไว้ ใจเย็นไว้ โอเค โอ้ยพี่กีชั้น17กว่าจะผ่าน โอ้ แต่ฉันได้กับพยาบาลถือว่าดี มากๆ ทำไมรู้สึกว่า มันเหมือนตั้งใจจะแกล้งเรามากกว่าอีกตอนเนี้ย เดี๋ยว จ้า ไว้ เมื่อกี้เราเห็นเหมือนอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนตะกร้าก็ตะกร้านั่นแหละปกติดี ทำไมอะ แล้วเรามองเห็นเป็นกรอบพยาบาล นั่นก็เวอร์เกิน โอ้ยแบบไปเสื้อ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เอาไป จะทำอะไร โอ้ยจนกว่าจะได้พัก stamina เอ๊ะก่อนตอนเนี้ย โอ้บายนี่ โอ้ my god ว้าว เดี๋ยวบรา โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มากๆเลย เราไปหมุนตัวอื่นก็ได้ค่ะ ถ้าจะหมุนยากขนาดเนี้ย เดี๋ยวฉันไปหมุนที่ตัวอื่นก็ได้ โอ้ my god ไม่ใช่ใจเย็นๆจะเด้ออยู่ดิ โอเค เครื่องครบพอดีพอดีเมื่อกี้นับแบบเนี้ย พอดีนับเครื่องเฉยๆครับ เอ๊ะ เนาะ ไหนเด้ ไอ้ตรงนี้เสี่ยงสุด นั่นว่าละ โอ้ หมุนได้แค่หนึ่งเครื่อง นี่ ไม่ ไม่ก้อนมาก จะร้องไห้ ยังไม่ได้หมุนเครื่องซะแอะเลย โอเค ยังไม่ได้หมุนเครื่องเลย โอ้ my god ไม่น่าไปใช้สาย jumper ตรงนู้นเลย เกือบเก็บผิด โอ้ my god โอ้ my god อย่าตามเรามาตาอย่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 า 18น่าจะใช้เวลาอีกนาน นี่ก็ซิง อีกล้านปี อ่ะล้านปีจนกว่าจะเสร็จเครื่องอะ ชั้นนี้โดนไล่บ่อยมาก ให้ทำไงได้ล่ะเป็นบาเลนี่นี่นะ โอ้เครื่องก็จะเสร็จแล้วเด้อ อยู่เธออยู่เธอขอร้อง เครื่องใกล้เสร็จแล้วเมื่อกี้นะฮะ เห็นไหมเนี่ยฮะ เครื่องจะเสร็จแล้วเนี่ยฮะ ดูก่อนค่ะ เสร็จ โอ้ย my god อีกเยอะ โอ้ตั้ง7เครื่องอะแล้วดูทวิตเต็ด3ตัว4ตัว อีก1ตัวเป็นโรเจอร์ถือว่าดี คิดหนึ่ง หมุนตรงอื่นก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ นะโม โอเค หมุนขึ้นตรงนั้น ต่อไปก็จะเป็นเครื่องที่เหลือก็จะเป็นง่ายหมดแล้ว อย่างน้อยก็ทนเหนื่อยกว่าไปง่ายไปเหนื่อยกว่าไปง่ายไปถึงเหนื่อยอะต้องเอาเหนื่อยไปง่ายก่อนดิ อย่าดัด โอเค แป๊บนึงนะคะ หน้าจอเราแหลก โอเค หายยัง โอเค หายกระตุกละ หมุนต่อ ที่เหลือก็ง่ายแล้วจ้ะทุกคน เย้ จะได้ออกจาก ห้องนี้สักที ปัง คุณ Brighney ก็จะมาต่อนะคะ โอเค มันว่าละ เราจะไม่เห็นผลต้องดูมุมนี้ด้วย โอเค รีบหมุนเครื่องเสร็จดีกว่า 19 19 19ทุกคน เฮ้ย จะร้องไห้ โอ้ my god ขอร้อง 19 ขอให้ไม่มีอะไรยากด้วยเถิดนะ ขอร้อง <gasps> ฉันเชอรี่ เย้ อย่ามาชั้นนี้นานแล้ว yes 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 บล็อกเทนปั๊บ ไม้ลูกโป่ง โอ้ ซิกมาบอย โอ้ ไฮ เย้ ฉันเชอรี่ โอ้ย มีเชอรี่ด้วยน่ารัก ส่วนตัวเราคือเราชอบ เฮ้อ no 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 โอเค ตามหาเครื่องดีกว่า ไอ้ตรงนั้น 3 เครื่องแล้ว ว้าว หน้าหมุนมากเลยตอนนี้ หมุนเลยดิรออะไร จะชั้นที่ 20 แล้วทุกคน เราจะได้ทำตามคำขอของน้องไงนะ ไม่รู้แต่น้องเขาขอให้พี่เนี่ย ไปชั้นที่ 20 ตอนนี้จะไปชั้นที่ 20 เรียบร้อยแล้ว ชั้นเชอรี่ โอ้ my god ทำไมให้เราไปเข้าไปขูดทรายอ่ะ อย่าไปขูดอ่ะ อุ้ย เกาหัวงงอกเลยอุ้ย มีโครงกระดูกด้วย ดีกว่า เฮ้ เฮ้ยจะร้องไห้ ชั้นที่19เราเจอเชอรี่ด่านเชอรี่ไม่ใช่เชอรี่อือหือหือ เฮ้ยไปแล้ว เอาเห็นได้ไงนะ บูมมาเตย หยุดไล่ แต่ละกระเป๋าเต็มแล้วว่ามันเจอผม ทำไงดีเนี่ยไม่เอาดีกว่าเอาป๊อปซี่นี่แหละ ดีกว่า ไว้ตกใจหมดเลยคนกำลังฟิน ก็ดาว ไปละ ผู้โดยสารโปรดทราบตอนนี้เราได้เจอครบเครื่องแล้วนะคะหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ ตรงนี้น่าจะเสียงสุดแล้ว อย่าอากูโอ้ย โอ้ยไม่ก็ โอ้ยค่ะเขาบิดเราอ่ะ เฮ้ย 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 ฮ่า งามตัวนี้ก่อนก็ได้ Bro ไม่ตามไม่ทันดีเด็ก อุ้ยน่ารักอ่ะฉันเชอรี่เป็นครั้งแรกที่ทำไมมาถึงนั้นเนี่ย จะร้องไห้ แล้วกุ้งก็เป็นอะไรก็ไม่รู้แบบฉันชอบไอ้เล็กๆจิ๋วๆนี่ไม่รู้ หรือเปล่า ไปไปไปเอาไปเอาไป คนจะหมุนเครื่อง เออนั่นแหละนั่นแหละไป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  โอเค เดี๋ยวเราหมุนต่อ โอเค เฮ้ยตรงนี้ไม่ได้สำรวจนะเนี่ย เราเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ถ้าเข้าลิฟต์ทาง ตรงนี้ดีกว่า มันมีรูปเชอรี่ด้วยอะอยู่กับไดโนเสาร์ ทำไมก็นะคะน่ารักมากเลยอะ น้องเขายิ้มตลอดเวลา ทุกโอ้ my god ชั้นที่จะไปชั้นที่20แล้วทุกคน บ๊ายบายนะฉันเชอรี่ที่ฉันเจอเธอคนแรก ไว้ ไม่ก็หนีดีกว่า Why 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 help me ดูดีรออะไร จะค้างแบบนี้เนี่ย ขอร้อง Why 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย เอา แอบก่อน ชั้นที่ 20 โอ้ my god ขาดจังหวะ ขาดจังหวะ ทำไงเนี่ย ทำไม ไป ชั้นที่20ทุกคน20ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะคะมาดูกันว่าชั้นที่20เราจะเจออะไร ชั้นที่20ตามคำขอของน้องเขาได้เลยนะคะนี่ค่ะเราไปถึงชั้นที่20เรียบร้อยแล้ว เราเจอด่านไหม ทำไปเพื่อ โอเคทุกคนชั้นที่20เราเจอเมนถ้างั้นวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายนี่จ่ายคำขอเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ